สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยน้ำซอสสูตรเด็ดครับเป็นเมนูที่กลับมาเป็นกระแสอีกรอบหนึ่งนะครับกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งของเชฟดังคนหนึ่งนะครับ Daddy ก็เลยนำสูตรนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับสูตรนี้ทำง่ายขายคล่องแถมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับตัวน้ำซอสมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับเพียงแค่เราใส่ไปในเส้นก๋วยเตี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมลูกชิ้นเติมผักเข้าไปเท่านี้ก็พร้อมทานแล้วนะครับแล้วที่สำคัญตัวน้ำซอสเนี่ยเราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะมีเส้นเล็กลูกชิ้นแล้วก็หมูนะครับอันนี้เพื่อนๆก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับต่อไปเป็นกระเทียมสำหรับทำกระเทียมเจียวประมาณสามช้อนโต๊ะถั่วลิสงคั่วบดช่วยเพิ่มความหอมคะน้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆถั่วงอกผักที่ใช้โรยหน้าเพิ่มความหอมก็จะมีผักชีขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอมครับ ต่อไปในส่วนของน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับก็จะมีน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบกรัมซอสปรุงรสฝาเขียวสี่ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาพริกป่นสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูสามช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวห้าช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสหอยนางรมห้าช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ Daddy ใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดนึงนะครับประมาณสี่ช้อนโต๊ะจากนั้นเราก็เปิดไฟกลางๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองหอมเลยครับตัวน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยเราจะนำไปใส่ในน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเพื่อจะช่วยให้เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงในหม้อนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำส้มสายชู ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับ ต่อไปก็เป็นซอสหอยนางรม แล้วก็ตามด้วยพริกป่นครับ อันนี้ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเผ็ดกลางๆนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับเวลาเราไปคลุกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะช่วยให้เส้นก๋วยเตี๋ยวหอมแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะครับ ตัวน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ย Daddy จะใส่ลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้น้ำซอสเดือดแล้วก็งวดลงสักเล็กน้อยก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เย็นได้เลยนะครับพอเย็นแล้วเราก็สามารถเก็บใส่ขวดใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ ตัวน้ำซอสของเราก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลวกส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็จะลวกลูกชิ้นกับเนื้อหมูก่อนนะครับ เราก็ตั้งน้ำลวกให้เดือดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำลูกชิ้นกับหมูเนี่ยลงไปลวกเลยครับ เราจะลวกแค่แป๊บเดียวนะครับ แค่ให้เนื้อหมูสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ จะลวกนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นเนื้อหมูจะแข็งกระด้างแล้วก็ไม่อร่อยครับ ต่อไปก็จะเป็นผักนะครับ วันนี้เราก็จะมีผักคะน้า ถั่วงอก แล้วก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็จะลวกแค่แป๊บเดียวนะครับ เพื่อนๆลองดูว่าถ้าเส้นก๋วยเตี๋ยวนิ่มสุกแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำทุกอย่างมาเทรวมกันใส่ในชามหรือใส่ในอ่างผสมนะครับ อันนี้เราจะใส่ในชามเพื่อผสมก่อนที่เราจะใส่ในกล่องขายนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำซอสเนี่ยมาราดลงไปนะครับ daddy ใส่ลงไปประมาณ สองถึงสาม ทัพพีนะครับ daddy แนะนำว่าเราใส่ประมาณสัก สาม ทัพพีเนี่ยจะกำลังดีเลยนะครับ น้ำจะฉ่ำๆแล้วก็เส้นเนี่ยนุ่มอร่อยพอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปเทใส่กล่องได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยถั่วลิสงคั่วบดนะครับ แล้วก็ผักชีขึ้นช่ายต้นหอม แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียว สุดท้ายก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยแคบหมูนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับใครที่ทำทานเองนะครับ เราก็ลวกหมูลูกชิ้นใส่ลงในชามนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลวกผักแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ตักน้ำซอสเนี่ยราดลงไปประมาณสัก สองถึงสาม ทัพพีนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าเส้นกับส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ให้น้ำซอสเนี่ยมันดูดซึมเข้าไปในเส้นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มความหอมด้วยต้นหอมผักชีขึ้นช่าย ถั่วลิสงคั่วบด กระเทียมเจียว ปิดท้ายด้วยแคบหมูกรอบๆอีกสักหน่อยเพื่อเพิ่มความอร่อย ก็พร้อมทานได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยน้ำซอสสูตรเด็ดครับ ตัวน้ำซอสสูตรนี้ช่วยให้เราปรุงก๋วยเตี๋ยวแห้งได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่มีลูกชิ้นเส้นผักคลุกกับน้ำซอสก็พร้อมทานได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนอยู่บ้านอยู่หออยู่คอนโดที่ไม่ต้องการออกไปทานข้างนอกนะครับ เราก็สามารถปรุงก๋วยเตี๋ยวทานเองที่บ้านได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ หรือใครจะนำไปคลุกกับเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวทานกับส้มตำแบบนี้ก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะครับยิ่งช่วงนี้กระแสก๋วยเตี๋ยวแห้งกำลังมาแรงเลยนะครับ เราสามารถทำใส่กล่องหรือใส่ห่อขายหน้าบ้านขายหน้าปากซอยแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ